สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยรัฐบาลนะครับ ประจำวันพุธใช่ไหมอ่าใช่ครับวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ก็มาลุ้นกันครับสำหรับหวยรัฐบาลนะครับ รอบที่แล้ว เด่นมาทั้งคู่นะครับ แต่แยกกันครับต้องขออภัย สี่ ห้า ห้า สี่ ไอ้เก้า ห้า ห้า เก้าดันไปคู่หน้าใช่ไหม ดันไปทาง อ่าใช่ทางเพราะมันออกห้าหนึ่งเก้านะ ก็ลุ้นกันต่อรอบนี้ครับสำหรับหวยรัฐบาลนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีชุดวินให้นะครับ ชุดเด่นให้ชุดเจาะให้นะครับ เด่นสุดรัฐบาลที่จับได้รอบที่แล้ว สิบแต้มจะตามสิบแต้มไหมอันนี้น่าสนใจมากเลยกลัวจะตามกลัวกลัวจะตามศูนย์น่ะนะครับ แต่เด่นสุดที่จับได้ของผมคือหนึ่งครับ ขาลุดขาวิ่งจัดหนึ่งครับ วิ่งบนรุ่นล่างหนึ่งครับ น้องวิ่งบนรุ่นล่างหนึ่งครับ วิ่งบนรุ่นล่างหนึ่ง สักครู่ครับสักครู่ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มสิบแต้มอ่าเอาชุดวินไปก่อนครับเอาขอประทานโทษกันเด่นสุดหนึ่งลองแปดครับ ชุดวินนะครับศูนย์หนึ่งสี่แปดเก้าครับ ศูนย์หนึ่งสี่แปดเก้าชุดเจาะนะครับ ไม่ใช่ชอช้างศูนย์หนึ่ง แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง ศูนย์แปด สี่แปด ศูนย์เก้า เก้าแปดนะครับโอเคร้อยมาสี่ครับร้อยมาสี่ สี่ศูนย์หนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่ศูนย์แปดสี่สี่แปดสี่แปดแปดสี่ศูนย์เก้าแล้วก็สี่เก้าแปดนะครับ ชอบอยู่สามหางนะครับคือ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งเพราะมันชนกันที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เก้าแปดแปดเก้าครับ นะครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับหวยรัฐบาลนะครับถ้าถูกใจ ตามนะครับถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับมีโฆษณา รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ลอตเตอรี่คงจะเหลือน้อยแล้วครับแต่ก็อีกสามวันนะสามวันสี่วันไปหาซื้อได้นะครับ ก็ ขอให้ร่ำให้รวยครับสวัสดีครับผม